เคยเบื่อกับภาระชีวิตประจำวันกันบ้างไหม พร้อมที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวกันไหม บ้านของเราถูกทำลายโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับนามว่า Rot Guardian Plum จึงแต่งตั้งให้เราเป็น Guardian of Spring Hamlet คนใหม่ พระเอกก็คือคองคอร์ดผู้พิทักษ์องุ่น Garden Grove ชะตากรรมของ The Grove ตอนนี้อยู่ในลำต้นเล็กๆของเราแล้ว เกมนี้ลงให้กับเครื่อง พี ซี และ Nintendo Switch Garden Story จากผู้พัฒนา Picogram มีกลิ่นอายของ Harvest Moon และ My Time at Portia เนื่องจากภาพพิกเซลที่วาดด้วยมืออย่างสวยงาม ดนตรีที่เข้ากับตัวเกม หรืออาจจะเป็นลูกผสมระหว่าง Zelda และ Stardew Valley โดยมีองค์ประกอบการเล่นแบบ อาร์ พี จี แบบจำลองชีวิต เกมดังกล่าวผสมผสานธีมของชุมชนและอัตลักษณ์ส่วนบุคคลไว้ได้อย่างลงตัว ตัวเราจะได้เล่นเป็นองุ่นสีม่วงกลมโต น่ารักอ้วนท้วน ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนอนุบาลมาทั้งชีวิต โดยดูแลเถาวัลย์เพียงต้นเดียวที่มีแก่นแท้แห่งชีวิตในป่าที่เรียกว่าดิว ชาวสวน Garden Story ทั้งหมดอาศัยอยู่ใน The Grove ซึ่งเป็นบ้านของต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยมานาและแบ่งออกเป็นสี่เมืองตามฤดูกาล Spring Hamlet Summer Bar Autumn Town และ Winter Glade แต่อยู่มาวันหนึ่ง Guardian Plum ให้เราออกจากโรงเรียนอนุบาล โดยแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการจากไปของเขา จึงแต่งตั้งให้เราเป็นผู้สืบทอดแทน โดยจะสอนเราเกี่ยวกับพื้นฐานของการต่อสู้ และวิธีช่วยเหลือเมืองใกล้เคียง แต่น่าเสียดายที่เราจะค้นพบได้ในไม่ช้าว่าเส้นชีวิตของ The Grove ถูกคุกคามโดยพลังแห่งความมืดที่รู้จักกันในชื่อว่า The Rot มันขึ้นอยู่กับเราแล้วที่จะช่วยสร้างเมืองดังกล่าวขึ้นมาใหม่ และสร้างการสื่อสารระหว่างกันอีกครั้ง เราจำเป็นต้องพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อพัฒนาเรื่องราวและโต้ตอบกับกระดานข่าวข้างบ้านที่มอบหมายภารกิจประจำวันให้ เพื่อเพิ่มระดับและสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่ ภารกิจหลักบางภารกิจต้องการให้หมู่บ้านอยู่ในระดับหนึ่งก่อนที่จะเปิดให้ใช้งาน ดังนั้นจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดที่จะทำบางภารกิจให้สำเร็จได้ในทุกๆวัน แน่นอนยิ่งหมู่บ้านมีเลเวลสูงเท่าไหร่ ร้านค้าก็จะขายของได้ดีขึ้นด้วย quest รายวันแบ่งออกเป็นสามประเภท การต่อสู้ที่เราเอาชนะ Rot สร้างสะพานใหม่หรือแก้ไขรั้ว และการรวบรวมทรัพยากรเพื่อบริจาคให้กับหมู่บ้าน แม้ว่าจะตรงไปตรงมา แต่งานประจำวันจะแตกต่างกันไปในแต่ละวัน ดังนั้นจึงไม่น่าเบื่อนัก นอกจาก quest หลักและ quest ประจำวันดังกล่าวแล้ว ยังมี quest รองจากตัวละครต่างๆ ที่พบในโลกและ dungeon ที่ท้าทายให้สำรวจอีกด้วย แรกๆ อาจจะดูเหมือนเกมที่เน้นไปที่การรวบรวมทรัพยากร การสร้างเมืองและการทำฟาร์มเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม มีจุดเน้นที่เด่นชัดในการต่อสู้ในเกมที่คล้ายๆกับ Dark Souls มันมีค่าความเหนื่อยในการโจมตีนะครับ นอกจากนี้ในขณะที่เราสำรวจเชี่ยวชาญด้านอาวุธ และช่วยเหลือชาวเมือง เราจะรวบรวมความทรงจำที่สามารถติดตั้งเพื่อปรับแต่งสไตล์การเล่นให้ดียิ่งขึ้นได้ ด้วยความทรงจำที่อาจเพิ่มค่า เอช พี และความแข็งแกร่งหรือมีพลังในการรักษา นอกจากการต่อสู้แล้ว ยังมีการไขปริศนามะม่วงที่จะทำให้เรามีส่วนร่วม ปริศนาเริ่มต้นง่ายๆ แต่ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เล่นเกมไปเรื่อยๆ ทุกหมู่บ้านใหม่ที่เยี่ยมชม จะแนะนำให้รู้จักกับกลไกการเล่นเกมใหม่ที่ช่วยให้งานเสร็จและน่าตื่นเต้น Garden Story เกมนี้เกี่ยวกับผู้คนที่พบระหว่างทาง ชีวิตที่สัมผัสความเชื่อมโยงที่สร้าง หากใครกำลังมองหาเกมสร้างโลกที่แสนสบาย พร้อมการต่อสู้และเสน่ห์และความแปลกใหม่มากมาย The Group ยินดีต้อนรับเหมือนอยู่ที่บ้าน คองคอร์ดเป็นองุ่นหนึ่งเดียวในสวนจริงๆ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปรีวิวเกมสนุกๆแบบนี้แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ